สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคครับ มื่อนี้สพาโชคกับพระพีพระน้องมาที่วัดดงนาเพิ่นครับหรือวัดปูไพเนี่ยนะครับ งวดที่ผ่านมาครับเลขวัด ปูไพหรือเลขวัดดงนาเพิ่นเขาครับเขาไปหลายชุดครับเขาทั้งล่างทั้งบนนะครับพี่น้องครับต้องตัดสื่อนะครับพี่น้องครับ เอาตามสพาโชคมาฟังน้ำกันครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
เอา
กราบ
ครับ
สาธุสาธุอืม
นมัสการค่ะ
การมาตรการ
โอ้เลขเข้าเขาค่ากันนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับเขาคักงวดนี่เขาโอ้เขาดีหลายเลยนะ
โอ้เข่าหลาย เลขอจฟกับเขาเนาะครับ
อืม <laughs> อาจารย์ปัน
อืมเลขอจฟกับเขา
เออ
อจ
เออ
พี่น้อง
ฟเนี่ยอาจารย์ฝัน
เอออาจารย์ฝันครับ
เอ อโอ้โอ้
ตัวย่อมันบ่
ครับตัวย่อครับ
โอ้เพิ่น เพิ่นเพิ่นเขาก็คิดออก <laughs>
อาจารย์ฝันนะครับ
เออเลข
มันเป็นนั่น
เออเนี่ย
นั่นหลวงพ่อนิ่นดำ
อาจารย์ฟันได้เก้าห้าวันนี้โอ้
หลวงพ่อนิ่นดำเพิ่นมานั่งเพิ่นมานั่งถ้ำมือนั่น เพิ่นมานั่งอยู่บนสวดอยู่งูใหญ่เพิ่นออกมาหาเพิ่น
ออกมาอีหลีนี่บ่อาจารย์
ออกมาอีหลีแล้วเนาะแต่ว่ากลางคืนนี่เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดประมาณ
เย่
อืม
ทุ่มกว่าๆมืดๆนี่ล่ะ ก็แตกวงเลยเนี่ย
โอ้
ว่านี่อยู่ข้างโบสถ์ละข้างโบสถ์ฟังนั่นเพิ่นว่าของของ เงินค้ำอีหยังอยู่ฟังนั่นหลายเพิ่นว่าเพิ่นเลยไปนั่งหัน แล้วเพิ่นเห็นเนาะผมบ่เห็นเนาะ
อืม
เพิ่นนั่นมีหูแก้วตาที่เพิ่นเห็นเพิ่นได้ว่า เพิ่นได้ว่าอันพระลูกพระพระเอ้ยเขามานั่งใกล้ๆพอเนี่ยอย่าไปนั่งไกลคักแม่ล่ะเพิ่นว่า อย่าอย่าไปนั่งไกลคักหลายก็เลยจับเขาไปนั่งเพิ่นก็เลยเว้านั่นเว้านี่โดนเติมเราเพิ่นก็เลยว่า พ่อสิพ่อสิปล่อยเก้างวด อันนั้นผู้มัดเขาเพิ่นเนาะพ่อสิปล่อยเก้างวด พ่อสิบอกเฮ็ดแนวหนึง สิเฮ็ดสิสร้างบ่เพิ่นว่าโอ้ยก็อยากเฮ็ดจากสร้างมาเฮ็ดมาสร้างนี่นี่ว่าซั่นดอก อยากเฮ็ดจากสร้างแล้วครับว่าซั่นดอกคันได้เฮ็ดสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีพ่อสิใช้สิมีสิ สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้พ่อบ่เฮ็ดว่าซั่นดอกบ่นักเดียวมาก็แรงกันได้บอก ให้เฮ็ดสัตว์เก้าสั้นใส่โบสถ์
โอ้จังว่าปู่ได้เฮ็ด
แล้วว่าได้เฮ็ดนั่นเดียว
จ้ะ
เฮ็ดสัตว์เก้าสั้นใส่โบสถ์แล้วก็แต่งขัน ขันหา หาขันขันแปดหาขันไป ขันแปดหาขันไปใส่ไปใส่สี่มุมโบสถ์ขันหนึ่งเอาเข้าโบสถ์ มานี่ขันขันแปดอีกเก้าขันมาใส่มาใส่อ้อมศาลา มานี่ขันขันหานั่นเอาเขาในศาลากับธูปร้อยเก้าดอก เพิ่นบอก ก็เลยเฮ็ดก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นบอกก็เลยเฮ็ดแล้วก็เลยพากันยกมือวันศีลมาว่า เมื่อศีลแปดเลยพากันยกยกแล้วยังขึ้นก็เลยมานอนฝันเหมือน มานอนฝันเราไปนั่งเรียนอยู่นั่นล่ะเรียนอยู่หน้าโบสถ์นั่นล่ะ ปู่เพิ่นก็เลยมา ถามว่า ปู่ก็เลยว่าพ่อขอกราบเนี่ยเพิ่นก็เลยกราบเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยกราบเพิ่นก็ว่าพ่ออย่างนี้แนวอยากได้ไหมนั่น คันอัน สายเก้าสั้นนั่นพ่อก็ได้แล้วว่าซั่นวันนี้พ่ออยากได้สัตว์หาสั้นเพิ่นว่า
อืม นี่
ตัดหาสั้นเอาอัน พ่อก็ปล่อยเลขให้มันเข้าตัวที่เฮ็ดให้เฮ็ดบ่ยากนี่ล่ะอ๋อมันก็เข้าแล้วเลขเก้าเก้าสั้นกับหาสั้นนั่นน่ะนะ
โอ
อืม้
อืม
เก้าสั้นกับห้าสั้น
สัตว์เก้าสั้นกับหาสั้นเพิ่นว่า
เก้าห้า
เก้าหา มันก็เข้าปานนี้ตัว
โอ้เขาหมดเลขอจฟกับเขาเลขแมวกับเขาเนาะแมวทองแดงบ่จานนั่น
อืมมา เออ
สามเจ็ดหกนี่
แมวทองแดงเนาะสามเจ็ดเนาะแม่เขียน
แมวแม่นสามเจ็ดหก
อืม
สามเจ็ดนะฮะเนาะแม่นวล
ก็ไปตัดเอามันก็ได้สั้น
ตัด
อืม
สามเจ็ดสาม
ให้
โอ้
หกอยู่แล้วเนาะ
เออ
ตัดให้สามเจ็ดสามหก
ว่านี่ดึงมาลงมาหาไปข้างโคกเนาะ
อืม
มันบ่ติดติดบ่ติดตะเลขทูบ
ปัญญาข้างคกนี่เขาตัวนี่สามหาเก้านี่
โอ้ตัวนี้เราเขาข้างสามหาเก้าไปข้างโคกออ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 กเนาะนี่
อืม โอ้กี่ดี
อืม
ถามย่ำใดก็ออกออกว่าซั่น
เออเดี๋ยวนี้ห้องอยู่ในกุฏนั่น
เลขพุ่มวัด เลขพุ่มวัด
อืม เออเลขพุ่มวัด
ห้าเก้าสามเนาะ
หาเก้าสามก็สามหกเนาะแต้มหนึ่งเนาะเลขลางเนาะ
อืม
นี่เด้เลขแมว
อันนั้นนะ เออเออ
เดียวกันกับ
เออ
ครับ
ข้างโคก
นั่นครับ
เออ ว่าโอ้แต่มัน
นี่ตัดให้จะแม่นเขา
มันดีครับแต่เลขต้นไม้ก็มาเขาอีกดิไม่เจ้าถือหลายดีวันน้ำรอดเลขต้นไม้มันมา
อืมเลขต้น
สามมันมาสามมันมาหาสามเจ็ด
เลขต้นไม้กับเขา
เจ็ดสามหาเลขต้นไม้เขาหายาง
อืม
อ่าก็โอ้แต่มัน
นี่เด้อเลขข้างคกวัดดงนะเพื่อนก็ได้พี่น้องตัดหายอยู่ทางแอดมินตัดหายอยู่
มันดีครับ เลขแมวใช่ไหม
ตัดถือก
เออเลขแมวนี่เลขแมวน้อย
เลขน้องท่องแดง
อืม
เลขน้องท่องแดงบันไดตัวเพียรเบิ่งนึงว่าข้างคกว่าสันเอาโทษที่พี่น้องครับบ่ผิดบ่ถูก
อืม
อืมอันนี้อันนี้คืออยู่ตามแท่น อืม เอาเห็นชูกล้องบ่นั่น
นี่ล่ะงวดที่แล้ว น้องแมวท่องแดงคือ ให้คักพูดแต่ว่าแอดมินมาตัดให้สามเจ็ดสามหกตรงตรงๆเลยจ้า
อืม แม่น
ครับ เขามัดครับเลขวัดของอาจารย์ครับเลขอจฟกับเก้าหาเบิ่งดูครับอจฟ ที่น้องแปลได้บ่อจฟมาจากที่ไหนนั่น
อาจารย์ฝัน
อืมอืมครับ
เออเรานี่ก็มี คือว่าเราพอเตาแก๊สอันขาเตาแก๊สกับห้าง
เออคัน
อืมก็จะได้
เออถ้าพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาเนาะครับเนาะถ้าโชคหมานหรือบ่โชคหมานคันมีจิตศรัทธาก็ เชิญได้เด้อครับเด้อผ่านมาทางแอดมินก็ได้ครับ
อืม
บ่มีปัญหาถ้าสิยินดี
หาเตาแก๊สอาจารย์ฮัก
ครับยินดีที่สิเป็นสะพานบุญให้ครับ
อืม มันหลอดหลอดหลอดมันก็หัว
อืม
ไม่ออกก็มีแต่ผู้เฒ่าบาด
<laughs>
อืม
ขอเพิ่นให้ในเด้อลูกเอ้ยบ่ถ้าเพิ่นให้เฮาเพิ่นเอาแม่ก็
ครับเพิ่นก็สิค่อยมาละแม่อาจารย์
แต่ว่าปู่เพิ่นสิปล่อยเก้างวด
อืมโอ้อาเพิ่นสิปล่อยมาเก่างวดเด้อครับ
เพิ่งได้เพิ่งได้งวดเดียวบ่จ้าอาจารย์
เพิ่งได้งวดเดียวนี่
อืม
จ้า
อืม
พอแล้วผมบอกว่านี่น้องงวดแรกจะมันจะเอาคักๆกูนี่น้องผมมาเนาะโอ้ย
แน่นแน่น แน่นเห็นอาจารย์แล้วว่าอยู่ เสียดายเมื่อนั้นเท่ากับมา มาทายบึดเดียวเลขก็ออกเนาะมันก็เลย
แม่นมื้อท้ายมื้อเดียวเลขก็ออก
ก็เลยพี่น้องก็เลยเบิ่ง
ผมว่า เลขผู้มัดหกก็ได้งวดแรกเลขผู้มัดก็ได้งวดแรก
ก็ที่บ่เห็นปานใด ครับ
เออ
แต่ว่าเลขแมวนั่นพี่น้องก็ที่ได้นำอยู่หรอกครับ
งวดที่สองวันนี้ไม่เฮ็ดวันที่ห้าวันที่สองวันที่ห้า
ครับ
เรียกแมวก็คือสิโชคมานำอาจารย์อยู่ดอกเนาะจ้า
เออ เออกระดาษนี่นะกระดาษที่เฮ็ดกระดาษที่เฮ็ดสัตว์ต่อไปนี่ละ
เลขแมวเลขข้างคกมันนั่นแหล้วเนาะ
<laughs> นี่
จะแม่นตัดให้งามคักตาเบิ่งแน่
เลขแมวเลขข้างคกก็เฮ็ดไว้ให้เบิด
เออ งานดู เออ แต่ว่าเด็กเฮ็ดสัตว์เฮ็ดหยังอีกที่ได้เฮ็ดเลยเพิ่นดีเพิ่นอยากได้หาสั้นมาใส่หน้าปูฤาษีน้ำหน้าพานางอยู่หั่น
อ๋อ
คันเรียกเขาผมนี่เฮ็ดให้เด้อผมนี่เฮ็ดให้เด้อ มันเข้าแล้วเลขกันเก้าสั้นกับหาสั้นเพิ่นว่า
อืมก็เข้าอีหลีเก้าห้าแบบบ่ได้กลับเลยเนาะ
เขา อีหลี เออ เออว่านี่ก็
โทรศัพท์มงคลโชคเป็นหยังบ่ก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ว่าทาง YouTube เออว่าทาง YouTube แอดมินเฮาผู้ใดมีศรัทธาเนาะ
ค่อยๆเบิ่งไปเด้อครับท่านผู้ชม
จ้า
คันบ่เฮ็ดใส่วัดว่าอารามเฮาก็จักสิเฮ็ดใส่แล้วเนาะเฮ็ดบุญก็ได้เนาะ
โทรศัพท์บ่ค่อยดี
ทั้ง
จ้า
ที่วัดเขาสาเขาลือเป็นนั่นเป็นนี่พระเป็นนั่นพระเป็นนี่ กะหูกะหอมดีดีทั้งพระเป็นทั้งเป็นทั้งพระอยู่ดีๆเพราะใครมีผู้มักดอก
ครับ จ้ะ
เอ้าโอ้ยสาธุสาธุพศบ่นี่
ครับ ครับผม
จ้า
เออพ่อได้ซื้อกระดาษเนาะพ่อเนาะ
ทีมงานนี่แหละครับทีมงานพ่อได้ซื้อกระดาษครับ
อืมเรื่องทีมงานพศโอ้ หกก็ได้นี่ล่ะ ทีมงานพศเฮา
อ่าพ่อสอก็ให้เยอะเกือบสุงวดละ
แม่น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 เออ
ทำบุญตลอดเอาพ่อสอสายบุญ
เออโอ้ยสาธุแต่ว่า พวกผมอยู่
ไม่ผมนะ
ว่าเขาพศว่าโอ้ YouTube เพิ่นอยากได้อยากได้เลขนำว่าท่าน อัน
อ้าวแปลว่าเพิ่นอยากบอกอีกตัวหัน
บ่เห็นเนาะปูเนาะบ่เห็นก็จะนั่งอยู่อยู่อยู่ข้างถาดเนาะ ลูกผู้โว้ขึ้นนั่นให้แต่ YouTube ให้บ่โยมบ่ให้บ่ ผมตื่นผมตื่นหมดนะโอ้วันผีหลอกเว้ย แล้วมีลีอยู่หั่นแต่บ่หึงมื้อนี้อยู่บ้านแดงอะเนี่ย
เมื่อนั่นบ่เมื่ออาจารย์
มองธาตุนั่นอ่านไง
เออ
โอ้ ปู YouTube มันอยากได้เลขผมเลยนัดเพิ่นไปวัดว่าซั่นพศวันนี้ไป ลูกโม่กลัวขึ้นนั่นแล้วลูกขึ้นแห้งอุบาทได้เนาะ
ตื่นหมดบ่
ตื่นเลยเว้ยเนาะให้แต่ YouTube มันบ่โยมบ่ให้บ่แต่ว่าปู่ให้เพิ่นอยู่แต่ปู่ให้ก็ได้
หาเก้าสามกับหก
เออ
โอ
โอ้ยถืออ้ยู่ดอก
เพิ่นว่าจะมาเฮ็ดบุญนี่ล่ะคันมันซื้อได้
ผู้ใดล่ะอยู่ทางใดล่ะ
บ่ฮู้แหล้วตอนนั้นพระยังตื่นมาพระอยู่เนาะ
<laughs>
ตื่นจนลืมเลข
เมื่อมันลงกูปัวมือเขาไปเฮ็ดบุญนั่นน่ะ
เมื่อเฮ็ดบุญมัน
อืม
ผู้เพิ่นมานั่นโอ้ยวัดป่า
ลูกมันลูกขึ้นข้างธาตุเนาะ
สามหก
ตกใจแล้วที่
ให้แต่ YouTube มันบ่โยมบ่ให้ว่าลูกโม่กลัวกันได้ชุดขาวไหม ว้ายมันหลอกกันในเว้นทางแน่แท้ว่าซั่นเนาะ
อาจารย์ลืมว่าตัวเลข
อืม
นี่ก็เป็นตัวเลข
บ่
ลืมฮอดตัวเลข
ของงวดที่แล้วนะครับงวดเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
อืม แต่ว่าก็โอ้ผู้มัดเพิ่นก็ฮักก็หอมอยู่บัดนี้ให้ในงวดหนึงละเด้อเดี๋ยวแปดงวด
ตัวเลขงวดเมื่อกี้ครับ เลขสจขออาจารย์บัน
อืม
เออ
ถึงว่าจะหายดังเก้างวด
เรามันสิดีใจดอกเพิ่นได้สัตว์ใส่ปูกับได้หันดีเพิ่นก็สิดีใจดอก
อืมเป็นเอา
อืม
เป็นงวดนี้งวดสิมาเนาะอีกเมื่อใดเนาะจังสิได้ตัวแนวทางเนาะจังสิได้เลขแนวทางเนาะ
ตัวออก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 เป็นจังไดอาจารย์
วันที่ห้าพ่อวันที่ห้า
อืม
วันที่ห้า
วันที่ห้าพี่น้องเอา
อืม
พี่น้องรอวันที่ห้าเด้อครับเดี๋ยวสิมากราบนมัสการอาจารย์นี่ครับ
อืม
วันที่หาก็จะได้ตัวเลขตัวเด็ดตัวดีนะ
วันที่หาจังสิมีตัวเลขสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาแสดงความดีใจกับอาจารย์เพิ่นครับ
นี่ฮะ
อาจารย์
ครับครับโอ้ได้
ครับเลขอจฟกับเขาครับเก้าห้าครับเลขอจฟ
อาจารย์ฝัน
เลขแมวทองแดงสามเจ็ดหก
อืม อืม
เพิ่นบอกให้ตัดเอาแอดมินก็ตัดให้ก็สามเจ็ดตรงๆครับ
อืม แมน
อืม อันย่าข้างคกก็สามห้าเก้าครับตัดออกมากับโป๊ะเลยล่ะครับ
อืม
เอาเขา
เลขพุ่มวัดห้าเก้าสามครับตัดออกกับโป๊ะอีกแล้วครับนี่ก็ได้
อืม
เข้าค่ะ
อืม
เขาเมิดเอา
อืม
พี่น้องก็ตามต่อวันที่หาเด้อครับพี่น้องสิมาอีกครับ
ครับครับ
ครับพระอาจารย์มีหยังสิเว้ากับญาติกับโยมก็เว้าได้ครับ
โอ้ก็ส่วนญาติโยมมันทำบุญเท่านั้นละ
ครับ
ขาเตาขาตัวเตาตู้แก๊สมันหัก
ครับอ่าอ่าอ่า
หลอดมันแตก แต่สิได้เฮ็ดซื้อกระดาษเฮ็ดนั่นให้ปู่อีก
ครับผม
เอออย่างนี้จะบอกบุญนั่นล่ะพระบ่ได้ส่วนเฮ็ดหยัง
ครับ
ค่ะค่ะบอกบุญ
เออ พระก็เฮ็ดของว่ามึงเมียมีนี่เฮ็ดแต่น้ำวัดน้ำว่าเฮ็ดแต่น้ำบวช
ครับ
ผู้บัดเพิ่นใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
พระก็จังสี่ละเนาะพระก็บอกบุญตลอดละ
เออ แม่น
เอา กราบนมัสการคร
เอัอเออ
บกราบขอบพระคุณอาจารย์
เออเออ
กราบขอบพระคุณ
หลายๆครับ
สาธุสาธุสาธุว่า
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ